เรามาต่อกันนะคะสำหรับคนที่พิมพ์มาบอกว่าไปต่อไปต่อไปต่อกันมาเยอะมากค่ะ เทคนิคที่จะเปลี่ยนคนขี้อายให้กลายเป็นคนมั่นใจนะคะ หลังจากที่เราเขียนสิ่งที่เป็นอยู่เรียบร้อยแล้วใช่ปะใครมาไม่ทันนะคะ เดี๋ยวไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้เลย เราเขียนสิ่งที่เป็นอยู่ปัจจุบัน แล้วสวิชคำพูดให้กลายเป็นสิ่งที่เราต้องการจะเป็น หลังจากนั้นนะคะ ครูเนยจะทำสิ่งนี้ค่ะ สิ่งนี้เรียกว่าการเขียน self talk self talk auto suggestion หรือ affirmation เป็นภาษา เป็นคำที่เราใช้พูดกับจิตใต้สำนึกของเราเอง เป็นคำพูดที่เราใช้พูดกับตัวเองค่ะ เนี่ย step ต่อไปที่ครูเนยบอกเลยนะ ก็คือให้เราเขียนในสิ่งที่เราต้องการจะเป็น เช่น ฉันเป็นคนมั่นใจในตัวเอง ฉันรักและศรัทธาในตัวเอง เห็นไหมคะ อันนี้คือเทคนิคหนึ่งที่เรียกว่า self talk นั่นเองค่ะ เขียนเสร็จปุ๊บ ไปที่หน้ากระจก มองไปที่แววตาของคนที่เราต้องการจะเป็น ลองพูดกับเขาดู ลองพูดกับตัวเองซ้ำๆย้ำๆ ฉันรักตัวตนที่ฉันเป็น ฉันรักและศรัทธาในตัวเอง ฉันเป็นคนมั่นใจในตัวเอง แบบนี้ค่ะ พูดบ่อยๆ พูดย้ำๆซ้ำๆนะคะ หากใครคิดไม่ออกว่า affirmation เนี่ยมันควรจะเขียนอะไร ควรจะพูดอะไร หรืออยากได้หนังสือดีๆสักเล่มที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณเนี่ยดีขึ้นได้นะคะ ก็สามารถไปกดสั่งได้ที่ลิงก์ในตะกร้าเลย หนังสือที่ชื่อว่าสั่งจิตเป็นเศรษฐี หนังสือที่ คนหน้าตาดีเขามีกันน่ะ <laughs> ไปแล้วนะ